สวัสดีพ่อพี่น้อง เพื่อนสู่ผู้ทุกคนนะครับผม มื้อนี้มาพอกันแล้วพี่น้องมาพอป้าเขาแล้วครับ มื้อนี้มากิน ซั่วข้าวปุ้นใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง นี่ เลยซั่วข้าวปุ้น ใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง มีผัก อันนี้คือ ถั่วนี่ นี่พี่น้องหมกถั่วลวกครับผม นี่ผักบุ้งก็ลวกแล้วกะหล่ำกะหล่ำลวก ถั่วลวกแล้วก็มีมีสลัดแล้วก็มีกะหล่ำสดพร้อม คือว่าอยู่ในอยู่ในนี้ลวกไปแล้วพี่น้องอยู่ในอยู่ในถาด ถั่วถั่วลวกผักลวก ข้างนอกผักสดมาซีมแซ่บๆนำกันเลยพี่น้องเด้อ ขนมจีนซั่วน้ำปลาร้าพี่น้อง ยั่วๆเลยครับผมมึง เอีย โอเค มาแซ่บๆนำกันเลยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม กินผักสดแล้วเนาะพี่น้อง อยู่นี่ก็ มีผักอยู่แล้วครับผมผักลวก ตัวผักยาวกับกะหล่ำ กับผักบุ้ง ลวกใส่น้ำกัน ลวกใส่ในนี้เลยเป็นผักลวกแต่ผักสดข้างนอกครับผม อืม เสียงขนมกินมันตะบันห้องเลยพี่น้องเด้อ เสียงขนมกินแห้งครับผมมาตะบันห้องเลยครับผม น้ำกระเด็นปากเลย ลำลวกพี่น้อง แต่บ่ได้ลวกแบบสุกครับ ลวกแบบว่าให้มันยำได้ ยำคุกๆกับกับถั่วกันถั่วก็ลวกบ่ได้บ่สุก ลวกคือสมัยสำนึงก็พอ มันยำดังกึบกึบกึบกับ อืม บ่ต้องลวกสุกแห้งครับผม โอ้เข้ากันแซ่บ เฮ็ดแรกพี่น้องเฮ็ดแรก โอ้ สดน้ำ ผัก ก็สิลวก เครื่องๆกลางๆมาครับผมลวกบ่ให้สุกครับผม ให้มันดังกรุบๆกับคือเอา ผักลวกก็ยังได้ได้รสชาติผักสดเลยครับผม เพราะเราลวกบ่สุกแห้ง ครับ น้ำ ปลาร้าใส่กับพริกป่นป๊าด สุดยอดอีหลีพี่น้องบ่ บ่ได้ญ้องครับผมแซ่บอีหลี <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้องครับผม บ่ได้ญ้องให้ของนะครับผม บ่ได้ญ้องให้ของพี่น้อง ผู้เอาเฮ็ดกินเทื่อแรกครับผม แซ่บอยู่ครับผม รสชาติ แตกต่างกับ กับขนมจีนน้ำยา คนละแนวเลยครับ แตกต่างกันเลยครับผม อืม เส้นเบิดเลยพี่น้อง ยังตำบักถั่ว ว้าว โอ้ยแซ่บขนาดพี่น้อง สองติ้วครับผม สองกำ เพิ่นเสียมาเป็นกำเป็นกำบ่ในถุง ผมบอกสองกำบักหลาย ผมว่าสิกินเบิดบ่ผมว่า โอ้มันบ่แซ่บบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อครับผม แนวกิน แนวกินถ้าถ้าถ้าเฮากินบ่แซ่บมันสิบ่เบิดพี่น้องอันนี้แซ่บนะครับผม นั่นละผักเส้นเบิดก่อน โอ้ มาเลยพี่น้องมา โอ้ ส่วนน้ำก็ได้ ปาด แซ่บแฮงอีหลี เบิดเลยพี่น้องบัดนี้ นี่ยังตัวตัวกะหล่ำพี่น้องครับผม หลาย สองติ้ว เพิ่นให้มาเป็นกำเป็นกำนะครับผมผมลวกไปเลยสองกำ กันบ่แซ่บบ่เบิดเด้อพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ สิขอจบไปส่ำนี้นะครับผม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแรงร่ำๆรวยๆเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผม